สวัสดีค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณ แนวทางเลขประจำวันที่ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น เรียกได้ว่าประกาศรางวัลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับผลรางวัลประจำงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกเจ็ด และสำหรับวันนี้เราก็จะมีแนวทางงวดต่อไปมาฝากกันอีกเช่นเคย สำหรับงวดประจำวันที่ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด โดยเพจตรวจหวยวันนี้ได้เผยคลิประบุว่า ห้าเก้าแปด ถูก สาม ตัวเลขพระธุดงค์ถูกทั้งหมู่บ้าน งวด สอง พฤษภาคม หกเจ็ด นี้ เลขพระธุดงค์และเลขคนเพชรบูรณ์ ชอบเลขไหนก็แล้วแต่จะพิจารณา อย่างไรก็ตามเป็นเพียงแนวทางความเชื่อในการซื้อสลากกินแบ่งเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณ โดยเลขพระธุดงค์ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด ปู่ธุดงค์บน ห้าสองเก้า ห้าเก้าเก้า ล่างวิ่ง เก้า สี่เก้า สี่เจ็ด สองหก หนึ่งเก้า คนเพชรบูรณ์ค่ะ สอง พฤษภาคม หกเจ็ด สูตร หนึ่ง เท่ากับ สี่ ห้า หก สอง หนึ่ง สอง สาม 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 สี่ ห้า เลขไม่ปักหลัก เจ็ดเก้าหนึ่ง บน หนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เลขติดล่าง ศูนย์ ห้า แปด เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สาม รวยรวยปังปัง อุดหนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลขอบคุณสยามนิวค่ะ